ขอบคุณมากครับ ถัดไปท่าน เทวฤทธิ์ มณีฉายครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานผมเทวฤทธิ์ มณีฉายสมาชิกวุฒิสภากลุ่มสื่อสารมวลชนจังหวัดสมุทรสงคราม ก่อนอื่นเขาต้องขอบคุณแล้วก็ชื่นชมนะครับกระบวนการในการทำงานขององค์กร สภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับเรียกว่าทำงานหนักนะครับด้วยสภาพของสังคมไทยนะครับเศรษฐกิจสังคมไทยนะครับก็คือรัฐและทุนเนี่ยฮะผนึกกำลังกันแน่นหนานะครับการต่อสู้การ เรียกร้องหรือว่าการเคลื่อนไหวของภาคประชาสังคมที่ออกมาพัดง้างเนี่ยฮะหรือตรวจสอบเนี่ยผมคิดว่า แลกมาด้วยต้นทุนทั้งหลากหลายมากๆนะครับแล้วก็ ถ้าคือความจำเป็นขององค์กรเนี่ยฮะองค์กรอย่างผู้บริโภคเนี่ยฮะแม้กระทั่งคุณคิดในระบบเศรษฐกิจแบบกระแสหลักเนี่ยฮะก็มีความจำเป็นนะฮะเพราะว่าตลาดเสรีมันมีปัญหาเรื่องของความไม่สมมาตรของข้อมูลข่าวสาร เดิมทีเดียวเนี่ยฮะรัฐเองก็ควรจะต้องทำหน้าที่ตรงนี้นะฮะแต่ว่ารัฐเราก็มีข้อครหาอยู่นะครับความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นนะฮะอาจจะมาด้วยความที่รัฐกับกลุ่มทุนขนาดใหญ่ที่สามารถที่จะ ร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือกันในการทำงานทำให้ช่องว่างระหว่างรายได้ความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นนะครับผมคิดว่าอันเนี้ยในแง่ของกระแสหลักยังไงนะฮะองค์กรสภาผู้บริโภคก็ยังจำเป็นที่จะต้องแชร์ข้อมูลให้กับปัจเจก ในแง่ของ ทางเลือกหรืออื่นๆเนี่ยฮะการรวมกลุ่มอะไรต่างๆให้เป็นเครือข่ายในการต่อรองกันระหว่างผู้บริโภคกับองค์กรทุนขนาดใหญ่ที่มีองค์กรอย่างรัฐในการที่อาจจะหนุนหลังเนี่ยฮะยิ่งจำเป็นมากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับบทบาทของการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะเรื่องของการต่อต้านการควบรวมนะฮะกิจการระหว่างบริษัทนะครับซึ่งอยู่ในรายงานนะขออนุญาตเอ่ยนามแล้วกันนะครับ True กับ DTAC หรือแม้กระทั่งการสะท้อนปัญหานะฮะระหว่างเรื่องของค่าไฟแพงนะฮะซึ่งเราก็คงต้องรู้กันนะครับว่าค่าไฟแพงนะฮะมันอาจจะไม่ได้มาจากกลไกตลาดอย่างเดียวนะฮะมันอาจจะมีปัญหาเรื่องที่ผมพูดมาสักครู่นะครับว่าเรื่องของการ ผูกขาดนะฮะของหลักเรื่องของกลไกราคาตรงนี้นะฮะผมชอบนะครับผมพอดีผมไปอ่านตัวรายงานนะครับเรื่องของที่สภาผู้บริโภคเนี่ยให้การสนับสนุนนะฮะการศึกษาวิจัยเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคในด้านต่างๆโดยงบประมาณปี 66 นะฮะซึ่งงานวิจัยมี 3 ประเด็นผมขออนุญาตยก 2 ประเด็นน่าสนใจก็คือเรื่องของศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดตั้งกองทุนบำนาญพื้นฐานแห่งชาติแน่นอนท่านประธานครับเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราอยู่ในสังคมผู้สูงอายุแล้วนะฮะและจะผู้สูงอายุ extreme เข้าไปอีกนะครับมากขึ้นเข้าไปอีกนะฮะซึ่งแน่นอน เมื่อการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานะครับผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับท่านประธานแล้วก็เพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับก็คือทุกพรรคการเมืองมีนโยบายเกี่ยวกับสวัสดิการผู้สูงอายุนะครับแต่ดูเหมือนว่าในนโยบายรัฐบาลขออนุญาตเอ่ยนามแล้วกันรัฐบาลของท่านเศรษฐารวมถึงรัฐบาลล่าสุดที่เราไปพิจารณานะครับการแถลงนโยบายเนี่ยไม่มีนโยบายอย่างเป็นรูปธรรม นโยบายเหล่านี้เรื่องสวัสดิการผู้สูงอายุเนี่ยครับท่านประธานครับ อนุกรรมการกรรมาธิการของสภาชุดก่อนหน้านี้ก็มีการศึกษาทุกพรรคการเมืองเห็นด้วยหมดนะฮะแล้วก็เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับเกือบ1ปีแล้วนะฮะมีการยื่นนะฮะรายชื่อและภาคประชาชนเนี่ยครับยื่นไปยัง นายกเศรษฐาก็ถูกดองไว้นะฮะต้องเรียนอย่างนี้ถูกดองไว้ด้วยการที่อ้างว่าเป็นก็คือมันเป็นนโยบายเกี่ยวกับการเงินนะฮะดองไว้ดูเหมือนไม่มีอนาคตทั้งที่ล่ารายชื่อทั้งที่เป็นเรียกว่ามติของ ออกสังคมไทยว่าจะต้องมีสวัสดิการผู้สูงอายุนะฮะแต่ว่าดูเหมือนว่ามันไม่มีความชัดเจนก็เลย โจทย์ของรัฐบาลเองก็พูดถึงเรื่องของขออนุญาตเอ่ยนามดิจิทัลวอลเล็ตนะฮะเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนโยบายนี้ถ้าเกิดไปดูนะครับในหน้า 83 นะฮะเรื่องของการศึกษานะฮะเห็นได้ชัดนะครับว่านโยบายนี้ในเรื่องของการ ให้เป็นบำนาญผู้สูงอายุเนี่ยฮะเดือนละ 3,000 บาทเนี่ยฮะผมก็สร้าง การกระตุ้นเศรษฐกิจในแง่หนึ่งก็คือเรื่องของการสร้างสวัสดิการในแง่หนึ่งก็คือพูดถึงเรื่องมิติทางด้านเศรษฐกิจเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ลงหลักปักฐานนะฮะไม่ใช่กระตุ้นแบบชั่วครั้งชั่วคราวไม่ใช่เป็นลมแผ่วเบาหรือพายุหมุนแต่นี่คือลมหายใจของประชาชนลมหายใจของ ผู้สูงอายุที่ยังผลต่อลูกหลานในครอบครัวด้วยผมอยากจะสอบถามทาง คณะผู้ชี้แจงในศึกษานโยบายนี้ว่าความเป็นไปได้ทางการเมืองไหนเลยฉะไหนเลยทำไมยังไม่มีความเป็นไปได้ทางการเมืองแม้ว่าจะเป็นมติของมหาชนนะฮะแม้ว่าจะเป็นมติของพรรคการเมืองต่างๆแม้ว่าจะเป็น ความจำเป็นทางด้านโครงสร้างสังคมไทยที่เป็นสังคมผู้สูงอายุ ประเด็นต่อมานะครับคือแนวทางในการป้องกันการควบรวมนะครับ ผมทราบว่ามีการฟ้องกับทางกสทช.และสำนักงานกสทช.นะฮะให้เพิกถอนมติรับทราบการควบรวมกิจการระหว่าง True กับ DTAC นะครับเนื่องจากมีการใช้ดุลพินิจไม่สอดคล้องด้วยกฎหมายขณะนี้มีความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างนะครับประเด็นต่อมานะครับก็คือ ไอ้มาตรการในการขอให้กสทช.เร่งรัดให้ผู้ให้บริการนะคือไอ้ที่ควบรวมกันนะฮะลดอัตราการค่าบริการเฉลี่ยลงร้อยละ12นะฮะซึ่งเป็นมาตรการและเงื่อนไขเฉพาะหลังการควบรวมที่กสทช.กำหนดขึ้นเองเนี่ยฮะแล้วก็เปิดเผยนะฮะรายงานนะการส่งเสริมการขายทุกรายการที่มีการลดราคาค่าบริการเป็นทั่วไปเนี่ยมีความคืบหน้าอย่างไรบ้างดูเหมือนผมก็ยังไม่เห็นมีความคืบหน้านะครับว่ากสช.นะฮะทำตามข้อเรียกร้องของ องค์กรผู้บริโภคหรือเปล่านะครับแล้วก็ ดูเหมือนว่าเราองค์กรผู้บริโภคเนี่ยฮะดูเหมือนว่าจะมีการเคลื่อนไหวเรียกร้องนะครับยับยั้งแต่ดูเหมือนจะยับยั้งไม่ได้นะครับได้มีการทบทวนบทเรียนนะฮะอำนาจนะฮะเราก็มีความมุ่งหมายที่ดีนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าเราไม่มีอำนาจในการไปบังคับหรือเปล่ากลไกอะไรเนี้ยในการป้องกันในการควบรวมนะฮะหรือการนำไปสู่การผูกขาดนะครับ ประการต่อมานะครับประการที่3นะครับมาตรการในการทุ่มตลาดนะครับซึ่งมันจะเป็นส่งผลต่อในอนาคตโดยเฉพาะเรื่องของราคาสินค้าเรามีการตั้งทุ่นสัญญาณไหมฮะว่าสัญญาณตัวว่ามี ธุรกิจเหล่านี้หรือว่าสินค้าเหล่านี้มีมาตรการในการทุ่มตลาดทำให้ธุรกิจรายย่อยต่างๆที่จะเอามาคัดง้างกับธุรกิจรายใหญ่เนี่ยสูญสลายไปกลายเป็นว่าสินค้าเหล่านั้นหรือกลายเป็นผูกขาดหรือไม่นะครับนอกจากโจทย์ในเรื่องของการเตือนภัยนะครับในเรื่องของอาหารแล้วนะครับอย่างที่ท่านเลขาพูดนะครับการแจ้งการเตือนภัยนะครับของการลงทุนบริษัทที่ไปลงทุน ในธุรกิจที่อาจจะกระทบนะฮะต่อสิ่งแวดล้อมเอ่ยหรือคุณภาพชีวิตเอ่ยอย่างเช่นผมยกตัวอย่างง่ายๆที่เราเตือนตัวอย่าง PM 2.5 นะครับหรืออะไรต่างๆเนี่ยฮะที่ไปลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านนะฮะทั้งข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ทั้งอ้อยนะฮะที่มีการเผาเหล่านี้มีการมาตรการในการ ทุ่นเตือนภัยไหมว่าเนี่ยสินค้าที่คุณบริโภคอยู่นั้นนะฮะมีการละเมิดนะฮะทั้งเรื่องของคุณภาพชีวิตแล้วก็สิทธิมนุษยชนหรือแม้กระทั่งสิทธิแรงงานนะฮะมีการสร้างให้การตระหนักถึงคุณภาพเหล่านี้หรือไม่นะฮะหรือการสร้างความเข้าใจระหว่าง แรงงานกับผู้บริโภคจริงๆแล้วเขาเป็นคนกลุ่มเดียวกันแรงงานกับผู้บริโภคเป็นคนกลุ่มใหญ่และเป็นคนกลุ่มเดียวกันใน part หนึ่งของเขาเป็นแรงงานอีก part หนึ่งเขาก็เป็นผู้บริโภคแต่หลายครั้งแรงงานกับผู้บริโภคเนี่ยขัดแย้งกันเองเพราะว่าเป็นคู่ปะทะอย่างเช่นผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างแพลตฟอร์มปรับเรื่องของ รอบการทำงานต้องวิ่งเร็วขึ้นต้อง วิ่งรอบมากขึ้นนะฮะพอวิ่งรอบมากขึ้นปุ๊บก็กลายเป็นว่าเขาก็ต้องไปขัดหรือแย้งกับผู้บริโภคอาจจะไม่ทำได้ตามดั่งใจหรืออะไรต่างๆเหล่านี้มีการทำข้อมูลเพื่อทำให้ผู้บริโภคเท่าทันหรือเข้าใจแรงงานเหล่านั้นโดยเฉพาะแรงงานแพลตฟอร์มไรเดอร์ต่างๆหรือไม่นะครับเรื่องของ กรณีกับแพลตฟอร์มหรืออีคอมเมิร์ซต่างๆนะฮะซึ่งเป็นจริงๆแล้วเป็นแพลตฟอร์มที่มีอำนาจสูงมากนะฮะมีกระบวนการในการเรียกขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษคืออัลกอริทึมหรือการใช้การจัดสรรของข้อมูลข่าวสารเหล่านั้นน่ะเนื่องจากทางเลขาเนี่ยท่านเลขาก็บอกว่ามีการประสานงานร่วมมือกับองค์กรผู้บริโภคในภูมิภาคนี้ด้วยนะอยากจะถามว่ามีการสร้างอำนาจต่อรองเพื่อให้แชร์อำนาจแชร์ข้อมูลระหว่างธุรกิจแพลตฟอร์มต่างๆทั้ง โซเชียลมีเดียหรือว่าอีคอมเมิร์ซต่างๆไหมเพื่อให้ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยเข้าใจว่าสิ่งที่เรากดไปดูเนี่ยแล้วมันโชว์เข้ามาเนี่ยว่ามันโชว์สินค้าเหล่านั้นเหล่านี้เข้ามาเนี่ยมันเกิดจากความคิดหรือว่าข้อมูลอะไรอย่างไรหรือไม่นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเรื่องของการขออีกสักนิดนึงนะครับเรื่องของการแทรกแซงสื่อของบรรดาทุนขนาดใหญ่นะครับมันจะส่งผลต่อข้อมูลข่าวสารอย่างเช่นการเวลา spin ข่าวนะฮะเวลามีปัญหาเรื่องการตรวจสอบหรือว่าประเด็นแดงขึ้นมาเนี่ยก็มี spin ข่าวให้ไปสนใจเรื่องอื่นหรือ PR ต่างๆที่เข้ามาเจ้ายี่เจ้าการเนี่ยฮะมีกระบวนการในการไปตรวจสอบหรือไม่เพราะว่ามันยังส่งผลต่อข้อมูลข่าวสารที่จะเป็นระบบไหลเวียนให้ผู้บริโภคเนี่ยอาจจะไม่ได้รับข้อมูลข่าวสารอย่างเพียงพอนะครับประเด็นต่อมาก็คือเรื่อง ดุลอำนาจการต่อรองนะครับเนื่องจากว่าที่ท่านเลขาบอกว่าต้องไปจดแจ้งองค์กรเครือข่ายต้องไปจดแจ้งกับ รัฐก่อนใช่ไหมฮะซึ่งเมื่อไปจดแจ้งกับรัฐก่อนเนี่ยความเป็นอิสระขององค์กรเหล่านั้นมีปัญหาหรือไม่นะครับและเรื่องของปัญหาการฟ้องปิดปากแน่นอนว่าท่านอาจจะมีกฎหมายป้องกันนะครับแต่ว่าบรรดาผู้บริโภคต่างๆที่เป็นรายย่อยต่างๆนี่เขาอาจจะสงสัยอาจจะรู้สึกว่ามีปัญหาอะไรเขาโพสต์เขาสื่อสารทาง Facebook เนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องของการฟ้องปิดปากหรือไม่มีมาตรการในการ ป้องกันการฟ้องปิดปากหรือสแลปหรือไม่นะครับแล้วก็เรื่องของมาตรการในการเท่าทันสื่อและการโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยเป็นไปได้ไหมที่จะไปลงในแบบเรียนให้ประชาชนหรือนักเรียนหรือทุกคนเนี่ยสามารถเท่าทันการโฆษณาเท่าทันการสื่อสารต่างๆนะครับขอบคุณครับ